เคียวเอ็มไอนะครับ
สีทอง ลายทองของเทมาลี
ปลายทองของแท้ครับ นี่ครับ กลุ่มคลิป นี่ถ้าคนนี้ไหวเคียวตาลายปั๊ม เวลาเราว่าจง ไอ้โอ้มันไม่เจอวินมันไม่เจอ นี่ครับไหวจับอันนี้ครับ ล็อกแล้วก็ดึงโอ้เวลาห้าจงว่างเข้าไม่ได้ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามจับมือนี่ครับมีดีล็อก เรียบร้อยหมด นี่ครับ นี่ครับ แวววิ่งนะครับผม เคียวเอ็มไอนะครับ
สีทอง ลายทองของเทมาลี
ปลายทองของแท้ครับ นี่ครับ กลุ่มคลิป ปลายทองของแท้นะครับผมเคียวเอ็มไอนะครับ กลุ่มคลิปนะครับผม นี่ช่วยทุนแรงไปได้เยอะนะครับ มาพ้นแทงกันเวหน้าว่าไงได้สักลาย นี่นะครับดึงง่ายมากเลยนะครับ ช่วยทุ่นแรงไปเยอะเลยนะครับสำหรับเคียวตัวนี้นะครับแนะนำเลยนะครับ ใครอยากได้ตัวนี้นะครับกดสั่งซื้อได้ในตะกร้าได้เลยนะครับ